เอามาดึงเชือกมันครับเดี๋ยวจะเอาขาให้ค่อยค่อยหลบดึง
เอาครับอันนี้ก็เอางัวไปแล้วเด้อบาทเนี่ยสามตัวสามหมื่น
ยกขา
เอาอีกว่าพี่น้องกันได้ไหม
ยกยกขา
เอาอีกว่าครับนี่สามตัวสามหมื่นบาทครับนี่แม่ลูก ตัวนี้ครับแถมตัวนั้นนะครับ ซื้อตัวนี้แหละแถมสองตัว
แถมตัวหนึ่ง
นี่ครับ
เข้ากับเมาไปแต่ละ
นี่ สามตัวสามหมื่นครับมีลูกด้วยตัวนี้ครับผมนี่นี่
จังไหนก็จะลืมเด้อตัวน้อยๆนี่จังไหนตัวหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวนะ
เอวาเอ้ย มันซื้อเอวาเด้อนี่
อ้าว
มันเกิดเดือนธันวา เอวา
สามตัวสามหมื่น ขายให้นายห้อยครับทีมงานกันครับเจจินวา
เดี๋ยวคนลูกออกก่อน
อ่ะมึงตัวนี้ก่อนครับนี่ นี่ครับตัวนี้แหละครับ ซื้อตัวนี้ อันนี้ท้องไปนี่ครับตัวนี้ ท้องพร้อมเดีย
จ้าท้อง
อันนี้ท้องพร้อมครับ
ท้องสองเดือน ซื้อสองแถมหนึ่งเป็นสาม
ซื้อหนึ่งแถมสองหรือซื้อสองซื้อสองแถมหนึ่งครับนี่
พ่อค้าเว้าบ่ถือกันแล้ว ซื้อหนึ่งแถมสอง
ทั้งหมดสี่ตัวครับนี่ตัวนี้ท้องแล้ว
ได้หอดปานนั้นแล้ว
ได้ตัวน้อยอีกตัวหนึ่ง
เอาพันนั่น
กับแม่ลูกนี่นะครับ สามหมื่นบาทครับผมสามหมื่นบาทนะครับ
อืมใคร
นี่กำลังขนไปแล้วตัวนั้นมันขาอ่อนครับผม
อืม เดี๋ยวว่า
เอามึงสิพากันเอาขึ้นยังไงครับง้อขาอ่อนแล้ว
เพราะว่ามันขามันขาว่าเหมือนกันเลยถือสรุปนะแม่
ฮะ แมนมึงไปน้ำกันครับผม ง้อขาอ่อนก็เลยขายราคานี้ครับแต่ตัวนี้สมบูรณ์นี่ตัวนี้สมบูรณ์
อ่า อืม
นี่แข้งขาสมบูรณ์ขาทกขาถอนบ่มีรับประกันหมดครับเจจินว่า
อืมตัวนี้
ใครสนใจก็มาเอาน้ำเล่าอีกเด้อหลายๆมีอยู่ยักสามสิบตัวนี่นะว่าสั้น
อืม
ฝูงว่า
เอาไม่หามบ่น้องเอาไม่หามบ่
ให้กำลังใจว่าขาอ่อนขึ้นครับ
คอยคอย
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวมามาดึงทั้งหัวสองคนครับเดี๋ยวจะยุ่งมัน ยุ่งแล้วพลิกขางมันก็ได้แล้ว
ฮะ ไปยังไงเฮ้าบัด
เห็นน้ำบ่เป็นหรอกกระเบิ้ง
เอา
ดึงดึงทั้ง
ซื่อๆเนี่ย ท่านได้สามได้เอาขามันขึ้นอยู่
ตัวน้อยนี่ก็ร่วมเลยครับ เอา หนึ่งสอง
เออ
เอา
อันนี้เพิ่นไล่อยู่นี่ดิ เออ
ไปแล้ว
อืม เพิ่นโพด เอาข่อยสิไล่อยู่บ่เหรอ
ไป อันนี้บริท่ารุ่นนะครับง้อขาอ่อนครับพี่น้องเอ้ย
เมื่อนั่นแล้ว
อ่านี่ครับผม
แต่ว่าท่าถีบนี่แห้งคักกระโดด
ขาอ่อนอยู่แต่ขั้นถีบถือผู้ใดนะเลี้ยวเลยเด้อ
เดี๋ยวตัวนั้นเอาที่ลังก็ได้ลังห้ามัน
เอาทีหลังก็ได้เอาทีหน่อย
เออเออเอามาเอามือรุ่นก็ได้
เดี๋ยวมืออื่นเสามาเอา
พอขันมันนอนไปยังขาด
อ่า
คือ
นี่
ตามนั้นเลยครับขนแม่ลูกคู่นี้ไปก่อน
ถ้ามันนอนมันจะเหยียบกัน
หนึ่งโครมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาเอาทีหลังครับผมตัวนี้ครับ ท้องแล
ผู้
้
ผู้เอางัวหน่อยขึ้นนี่เขาทาเว้ย
วนะครับ
ไป ผู้เอางัวหน่อยขึ้นกับเขาทา
โอ้ยได้ขี้วัวไปอ้างเมียแล้ว
อ่าเรียบร้อย
เดี๋ยวกับ
เอาเอาเรียบร้อย ดึง
ฉันว่าจังสันมาที
มันสิลูกได้บ่ล่ะครับไปฮอดบัดนี้
ได้เยอะหรอ
เรียบร้อย โอ้ขุดหลุมลง อ๋อ เรียบร้อยครับบัดนี้ ไปได้ ปิดการขายครับสามตัวสามหมื่นบาทครับผม อ้าวอ้าวอ้าว ไอตัวเล็กจะออกมาครับตัวเล็ก อ่ะ ส่งมอบกรรมเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
เอาแม่เขาออก
สวีดัสสวัสดีพ่อๆกันไหมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบายบายครับผม
คือหัว คือหัว
ไป คำหนาคู่หลังเพิ่นว่า เดินทาง